นี่ลิงนะครับโอ้โหสองคะแนนครับ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
วันนี้
ตอนนี้จะมา
เล่นเล่นอะไร
เล่นเกมฝึกจำตัวสัตว์ค่ะ
ฝึกจำตัวสัตว์นะนี่เดี๋ยวน้องไอชิ ก็จะปิดอันนี้ลงไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มปิดเลยนะอ่าน้องไอชิจะปิดนะครับ ดูว่าน้องไอชิจะเปิดถูกไหมอ่าเริ่มเลย เริ่มปิดแล้วนะตอนนี้โอ้โหดูว่าน้องไอชิจะจำสัตว์ที่ปิดได้หรือเปล่าเรามาติดตามชมกันนะครับ อันนี้เป็นการฝึก สมองนะ ดูว่าสม <laughs> สมองจะเป็นยังไง <laughs> ดูว่าสมองจะเป็นยังไงหลังจากที่เราได้ทดสอบ เรื่องทางการสมองอ่ะเริ่มปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหมุนทีหนึ่งนะเพื่อความท้าทายนะหมุนหนึ่งทีนะ จืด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 อ่าลองดูนะครับอ่าเริ่มเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเราจะหมุนนะครับอ่าหมุนแล้วเปิดเลยครับ เดี๋ยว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 อันนี้แกะนะครับ เฮ้ยอย่าแอบดูสิครับ
จะเปิด
อ่าเปิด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 
เปิดไม่ถูก
อ่าแกะหนึ่งคะแนนนะครับอันนี้ นี่ลิงนะครับโอ้โหสองคะแนนครับ ช้าๆครับยีราฟ โอ้โหยีราฟสามคะแนน <laughs> ต่อเลยครับต่อเลยครับ อุ้ยหมีโอ้โหหมีสี่คะแนนครับ ต่อไปครับ หมูครับ โอ้โหหมูห้าคะแนนเฮ้ยจำได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหถูกหมดเลยครับ สิงโต อ่ะสิงโตผิดครับสิงโตผิดสิงโตอันนี้ไม่ใช่ครับนี่เข้ครับสิงโตอยู่ไหนครับโอ้โหสิงโตครับอันนี้ ต่อไปเข้ครับโอ้โหโอ้โหครบครับผมอันนี้ก็
จะเอาอี
อ่าโอเคครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโจทย์ใหม่กันครับโจทย์นี้ก็เรียบร้อยนะครับเพราะไม่เรามีอยู่หลายโจทย์นะนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ก
นี่ฝึกน้องเล่นได้นี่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 หลายโจทย์มากนี่มีรถมีเครื่องบิน
อยากได้รถ
อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นโจทย์นี้กันนะครับเอาละ เดี๋ยวเรามาเล่นโจทย์ใหม่กัน อันนี้ก็จะมีโจทย์หลายโจทย์เลยนี่มีโจทย์อันนี้โจทย์รถโจทย์ผลผักผลไม้ อุ้ยมีสองด้านนะเนี่ยเฮ้ยมีสองด้านชี้นี่ อุ้ยมีสองด้านนี่นะ เฮ้ยมีสองด้าน มีสองด้านเดี๋ยวเราลองมาลองสองด้านที่เอาไหน เอา
เอาไม่จะเอาเอาสิงโต
เอาสิงโตนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นสิงโตอีกทีนึงเอาเราเอาอันใหม่ไหมนี่อันนี้นะ
ไม่เอา
อ่าโอเค
เอา
อันนี้ก็เป็นเกมแบบฝึก
เอาสิงโต
นี่ไงสิงโตสิงโตอยู่นี่ น้องชอบสิงโตนะ เอาละ อ่ะลาท่านผู้ชมมาก่อนกับการเล่นเกมฝึกทักษะ
บ๊ายบายค่ะ
ความจำอ่า bye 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 ท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยว
บ๊ายบายค่ะ
ลาไปก่อนละโอเค bye bye
บ๊ายบาย
อืมต้องไปหาซื้อเล่นได้เนาะที่ไหนหาซื้อได้ที่ไหน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้เอง
น้องไอชิมีขายไหม
มีอันเดียว
โอ้ยมีอันเดียวซะนี่เอาละ
มีสองอัน
bye bye ไปก่อนลาไปก่อน bye bye ช่วยปิดช่วยปิดอ่า โอ้โหน้องเล่นคนเดียวแล้วคราวนี้อ่ะจำ อือ เปิดมีแอบดูด้วยนะครับ อ้าว
หายไปไหนแล้ว
เอาแอบดูเอาเคไปเจอแล้วครับเอาเคมาแล้ว
อืม
ต่อไปลิง อ้าวไม่เจอครับลิงอ้าวลิงเจอแล้ว ต่อไปอ้าวแกะ อ้าวแกะเจอ หมูครับ หมูเจอ เอาละโอ้โหเจอ กบ กบเจอ สิงโตสิงโตเจอเย้ลาไปแล้วท่านผู้ชม